สบายดีสบายดีพี่น้องวันทุกทุกคนพี่น้องเว้ยโอ้ยเปิดคลิปมาก็ยิ้มไปเปิดแล้วพี่น้องเว้ยมาเปิดเอ่อคลิปคลิปในการฝนซีมาลองกล้องใหม่พี่น้องเป็นอะไรเงา่บอกซีไปริมเพิรนหมู่พี่น้องอายุวันน้องอ้ยวันนาเด้อฝนก็มากว่าพี่พี่ดูในดีใจเกิดพี่น้องเลยเป็นอะไรกล้องเงา่อยู่พี่น้องเออซื้อผ้าไปหาหมูยวันเด้อต้องพี่น้องเนาะ อนนี้ก็ได้หอดบ้านนาเดอรไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น,อน้องอืมบรรยากาศกา็ดีคือเก้าพี่น,อน้องจะไเข้าไปนางลินกับมูอยู่ในคืนพี่น,อน้องหือแดดแห้งอ่น,นีิฝนมาแต่ลองเห็นนะแดดโคตรแห้งเลยพี่น้องเลยจะเจ็บหูวได้ซื้อแดงสดามาก,กินเข้าไปนางลินนอยู่ในกับมูพี่น้องเลยทาม,มูมาตอนนี้กําลัางจะไปกินเฟอพี่น้องเลยอยู่บ้านนะเดอร์หิวข้าวแห้งนี่ไปกับมูพี่น้องเลย ไปหาเรากินเสอกันคุยจักเท่าไหร่แล้วพี่น้องเดี๋วไปห้อทานสิถามมึง เป๊ยังก um, ็มีบ uh, ่อันมีเส้นยางไงเอ่ยเอาเอาอย่างนี้แอดกินยังเอาเอาทีไงเลยอ๋อสั่งเลยมีอะไรสั่งอะไได้เลย อเข้าเอาลอนก็ได้อ๋อมันจะเสร็จไหอันนี้ไ่่หรอทรสิบห้าพันขายเทิเนาะเลย น้องเท้าได้มาแล้วพี่น้องสใส่ยังไงเลยเนี่ย้เนี่ยเส้นรอนอ่ะบอกมันมีสองอันใส่เสื้อส้วใส่ส้วมดก่อนสองใส่แล้วใ่วบบ <laughs> แล้วก็น้ำตา คำาิเนี้เอาเส่ได้ขาานา,านนดาน่ะ ยิงไปจุดบอดดมีถ้วยเท่าไหร่ก็เห็ถ้วยสิบห้าถ้วยสาบอถ้วยสาวถ้วยสิ้าก็มีอืแซ่บนครับอนนราบนเราเผ็ดหลายพวก

ขอมึงก็จะเข้าไปมัม้งให้รินให้กินน่ขอนี่ยากกินแล้วพี่นางเลแจช่ไห อสงสายใท่มาผิดหลายพูด ได้อีกไปเยอะเลยพี่น้องเ,เลยสองพูดเลยสามสิบป่ะสามเท่ห้าพันหลังจากมาจะกินเฟอพี่น้องเอ๋ยเห็นมูคู่ภา,ก,ากันกินข้าวยางแซบเลย กินกับยังเฮยยังย mm. oh, ังมีมัโคสีนหมาโคชีนหมูหรือชีนหมาชีนควายฝีมือไผโอ้ฝีมือเชฟมือซิมนะครับนึงเอาตกลงไผ่เฮ็นสู่เดี๋ยวซิมมึงพี่น้องซินยังซินโง่รอวะอ่วายอือหือ ต,ตาแล้วปุต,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 ปตายเอาได้ในนิสัยงามกันเนาะสาวน้ำตาลโคซีนนำไปกินนะเฮ้ยแซ่บไลยพิมืออันเชฟมือเชฟละสาวนิวโซถ้าโทรศัพท <te ngh ỉ> ์แดนิวไอโฟนยังเฮ้ย <te> ตุ๊บลุ้นแพงซะด้วยเนี่ยสาวน้ำตาลไอโฟนยังเฮ้ย ฮัลโหลว่าเทิร์ดด้วย11แปลงไหมเซลซิโบต์แกงเลยพี่น้องเอ้ยอันเด้ซะเฮ้ยใส่โทรศัพท์อย่าง11อุ้ไอโฟน11ฟ้าพี่ทุกคนใส่ไอโฟนพี่น้องเอ้ยแกงซุ้มเฮาใส่สาวผมไหมไอโฟนอันไอโฟน11แล้วของน้องนิวเป๊่นะถูกเป็นอะไรพี่น้องกล้องไม่ กล้องไม้เอฟซีซื้อให้ผู้หญ่งจะดีซื้อให้พี่น้องเคนกับมื่อไหคลิปนี้กับมาลองกล้องไม้พี่น้องเลยว่ามันดกอม้เอาลองกล้องไม้ได้ว่ามันสีงามสมดายดูว่ามันในะระะครในกล้องมันชดัด <c oughs> มัน,น่จะชัดคมกว่าเกา่าเนาะพี่น้นองกนกล้องเก่ามันโมาา่แล้วกะความจำเต็มนัาพี่น้องเลยคนจะเลย,ย,ยซื้อไหม สวยเลยนะเหมือนคนละคนเลยดูสิเออโนะคนละคนเลยเดี๋ยวต่อไปกับฝนที่มีผลงานดีๆให้พี่น้องเบิงพี่น้องเลยบรกะพี่น้องก็ได้เบิงชัดว่วนี้ยุ้งคู้สาวก็เห็นชัดตัวนี้เห็นบป่เห็นตัวจริงเป็นผีเห็นตัวจริงกับบอืมคือตัวจริงเลยเห็นบง้งงามจ้ะพี่น้องกอง้งามจ้าสำหรับกินี้ก็ขอจบเพลยงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าฝนสิ เฮ็ดผลงานดีๆให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่ากล้องกาดีแล้วพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดคลิบตกลงกับพี่น้องวันใดๆนะแต่งชุดสาวกุฏิไทยพี่น้องเลยเดี๋ยวสิแต่งพี่น้องเบิ่งหน่อยลิปหน้าเจอกันไหมบ๊ายบาย